ความงดงามของลวดลายมัดย้อมที่มีสีสันเป็นเอกลักษณ์จากวัสดุทางธรณี บวกกับฝีมือการวาดลายฟอสซิลลงบนผืนผ้าที่ไม่เหมือนใคร วันนี้ช่วยให้กลุ่มปัญญาบาติกกลับมาฟื้นฟูกิจการได้อีกครั้ง การอยู่ในพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูล ทำให้กลุ่มปัญญาบาติกนำเอาวัสดุทางธรณีมาเป็นส่วนประกอบในการสร้างสรรค์ชิ้นงานศิลปะ อย่างผ้ามัดย้อมผืนนี้ใช้สีดินเทอราลอซ่าที่เกิดจากการย่อยสลายหินปูน ทำให้ได้สีน้ำตาลอมส้มที่เป็นเอกลักษณ์ ต่างจากผ้ามัดย้อมที่เคยเห็น รวมถึงการวาดลวดลายฟอสซิลในทะเลโบราณยุคออโดวิเชียน ช่วยเล่าเรื่องราวของอุทยานธรณีโลกได้เป็นอย่างดี
เราต้องคิดดัดแปลงลวดลายที่เราทำคิดใหม่ทำใหม่ มีลายเป็นตัวหอยแอมโมไนต์พวกนี้นอติลอยไตโลไบต์แล้วก็ตัวหอยหอยทองฝาเรียกว่า แบคทีเรียพอด พอ Geopark เข้ามานะครับชีวิตของเราก็เปลี่ยนแปลงคนที่ว่าไม่เคยเข้ามาไม่เคยรู้จักเขาก็รู้จักก็ทำให้ครอบครัวดีขึ้นแล้วก็ชุมชนก็ มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
วันนี้กลุ่มปัญญาบาติกกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ช่วยกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชน รวมถึงดึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เคยออกไปหางานทำต่างถิ่น ให้กลับมายังบ้านเกิด เพื่อช่วยต่อยอดกิจการชุมชน
เมื่อก่อนเราไม่ได้มีหน้าร้านแล้วก็ไม่ได้รับทัวร์ค่ะเดี๋ยวนี้เราก็คือจะขายของจะเป็นหน้าร้านของเราเองแล้วก็มีการรับทัวร์จะมีเวิร์กช็อปทั้งเวิร์กช็อปในส่วนของกลุ่มบาติกแล้วก็เวิร์กช็อปในส่วนของชาวบ้านด้วยค่ะเราก็กลับมาช่วยในส่วนของตรงนี้ค่ะเพราะว่ารายได้มันเยอะขึ้นเราสามารถที่จะ เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้แต่เมื่อก่อนมันรายได้มันไม่สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวเราได้อะค่ะตอนนี้ที่กลับมาก็ไม่ได้เฉพาะกิ่งก็ดึงน้องๆเข้ามาด้วยทำให้เด็กรุ่นใหม่ที่ทำงานที่อื่นหรือว่าเรียนจบใหม่สามารถมีรายได้หารายได้ได้ในชุมชนของเราโดยไม่ต้องออกไปหางานทำที่อื่น